ตูม เสียงกัปปนาจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ชุดแรกถล่มลงกลางเนิน ห้าร้อย แรงอัดกระแทกจนบังเกอร์พังยับเยิน ฝุ่นและควันตลบอบอวนจนมองไม่เห็นแม้แต่ปลายมือตัวเอง เจมส์ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากกองดิน หูอื้ออึงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นรัวเหมือนกลองศึก เขาตะโกนเรียกชื่อลูกน้องสุดเสียง บิ๊ก บอล ตอบกูสิวะ ทันใดนั้นกองดินข้างๆ ก็ระเบิดออก ร่างยักษ์ของไอ้บอลลุกพรวดขึ้นมาเหมือนปีศาจคืนชีพ เลือดอาบเต็มหน้าแต่มันกลับหัวเราะร่า พร้อมกระชากสายกระสุนชุดสุดท้ายขึ้นมาพาดบ่า ปืนยังไม่พังครับจ่ายิงต่อได้ แต่นรกของจริงเพิ่งเริ่ม เมื่อเหล่าข้าศึกฉวยโอกาสฝุ่นจาง ด่าหน้าชาร์จเข้ามาในระยะประชิด เสียงโห่ร้องภาษากัมพูชาดังก้องป่า พวกมันกะจะกวาดล้างราชบพิตรให้สิ้นซากในระลอกนี้ สถานการณ์วิกฤตสุดขีด กระสุนปืนกลของบอลขัดลำกล้อง บิ๊กที่ขวัญเสียพยายามทุบวิทยุขอความช่วยเหลือแต่ไร้ผล ข้าศึกนับสิบพุ่งเข้ามาพร้อมดาบปลายปืน อีกเพียงไม่กี่เมตร หัวพวกเราจะหลุดจาก